คลิปวิดีโอนี้มีฉาก jump scare ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผมมีบรรยากาศที่ค่อนข้างมืดและมีการใช้เสียงที่แบบอาจจะมีเสียงในฉาก jump scare ที่ดังเป็นพิเศษอาจจะทำให้เกิดอาการตกใจได้ง่ายนะสำหรับใครที่รู้ตัวว่าไม่ไหวยังไงหรือว่ามีอาการตกใจแล้วเกิดปัญหาต่อร่างกายเนี่ยก็แนะนำให้ปิดคลิปวิดีโอไปก่อนนะครับผมแต่สำหรับใครที่พร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ เออกลัวจังเลยแป๊บนึงนะผมขอเวลาทำใจก่อน เอาละเอาละบ๊ายบายบ๊ายบายโนเบลบ๊ายบายโนเบล อ๋อ เอ่อโทรศัพท์ต้องรับไหมไม่ต้องเนาะไม่ต้องเนาะ อ๋อตุ๊กตามอยู่นี่อ๋อตุ๊กตามอยู่นี่โอเคโอเค
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
เฮ้ยอยู่ด้วยกัน ดิ
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so
อื
I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
ม ยังอยู่ ยังอยู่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  ยังอยู่
Uh, you'll do fine.
เฮ้ยวันแรกไม่ น่ามีปัญหาครับ
So let's just focus on getting you through your first week, okay?
เสียงเกมอาจจะดังไป หน่อยใช่ไหม
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the
เดี๋ยวผมลดเสียงเกมให้เดี๋ยวผมลดเสียงเกมให้
Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached,
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ทุกคน สบายสบาย สบาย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 
carpets have been replaced, blah, blah, blah.
บ ราบราบรา
Now, that might sound bad, I know.
บราบราบรา สบายไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่ไม่ไม่โดนโอ้ยสวัสดีจุฬาลักษณ์สวัสดีอุ้มครับ ยังอยู่วันแรกไม่มีอะไรครับชิวๆเนาะอยู่ชิวๆเออชิวๆสบาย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  ตีสองอันตีสองให้ดูกล้องแล้วตีสองให้ดูกล้อง ตีสองยังวะทำไมเวลามันผ่านไปช้าขนาดนี้วะเนี่ย ยังอยู่เออไม่ต้องไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก อืม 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 อ๋อ ต้องกดสองครั้ง โอ้ ไอ้เชี่ยทำไมมันนานจังวะ ชั่วโมงเดียวเหรอ อ๋อ โอเค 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 bro โอเค สาม สาม เอ เอ็ม พี เอ็ม โอเค อืม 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 เฮ้ย เฮ้ย หายไปตัวหนึ่ง นี่นี่มานี่ละ มานี่ละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลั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 ว ใจเย็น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  เฮ้พวกนี้มันใกล้ละ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ